สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องway toʻ go ครับ มื้อนี้ขอพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมวัด มหาธาตุแก่นนครนะครับ วันนี้ส่วนพันพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมวัดมหาธาตุแก่นนครครับ นี่ครับ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปชมครับ ครับอันนี้ชั้นที่สองเด้อครับเด้อ ชั้นที่สองก็มอง ทางขวามือก็เป็น บึงแก่นนครครับ นี่ครับพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง นี่ชั้นที่สอง ครับก็มี นักท่องเที่ยวของ ที่เบิ่งเมื่อสักครู่นี่นะเป็นของประเทศจีนครับต่างชาติครับขึ้นเพิ่นก็ขึ้นมาเบิ่งครับ นะครับของชั้นที่สองมีหยังแหน่ครับ ไปเบิ่งภายในกันเลยครับ ชั้นที่สอง ครับ อันนี้เป็นชั้นที่สองของ พระมหาธาตุครับ ชั้นที่สอง เพิ่นก็ได้เขียนป้ายไว้บอกว่าขอความกรุณางดสรงน้ำพระ นะครับบริเวณชั้นที่สองนี่ห้ามสรงน้ำพระครับ นี่ครับ อันนี้ชั้นที่สอง เอาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันว่ามีอีหยังแหน่ครับ ในบริเวณชั้นที่สองนี้ครับ ครับ นี่ครับ ชั้นที่สอง ครับเพิ่นก็มีของใช้ของใช้สมัยโบราณครับ นี่ครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับของใช้สมัยโบราณเพิ่นก็มารวบรวมไว้ อยู่ในบริเวณนี้ครับในบริเวณ นี้ครับ พระมหาธาตุแก่นนคร นะครับ อันนี้ชั้นที่สองของพระมหาธาตุแก่นนครนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของ ชาว จังหวัดขอนแก่นที่เพิ่นจำลองมาให้เบิ่งครับนี่ครับ เป็นจำลองมาให้เบิ่ง นะครับ มันก็เป็นเรื่องเล่าโอ้ครับ นี่ครับเบิ่งมาเรื่อยๆก็ น่าสนใจครับนี่ครับก็เป็น อุปกรณ์ การดำเนินชีวิต นี่ครับ อุปกรณ์การดำเนินชีวิต อาจสิมืดๆจักหน่อยครับมีทั้งอันนี้อุปกรณ์การทอผ้าครับการทอผ้า นี่ครับ อุปกรณ์การทอผ้า เป็นหูก นะครับ ทอด้วยหูกนี่นะครับหูกอุปกรณ์เบิ่ง นี่ครับอันนี้ก็บางนั่นมากก็เอิ้นหลานะครับเป็นหูกเป็นหลา นี่ครับอันนี้ก็ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับเบิ่งเอาครับเพราะว่า บ่ได้สันทัดในด้านนี้ก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับว่า อุปกรณ์ การทำทอผ้าของ เพิ่นสมัยก่อนๆนี่มันมีหยังแหน่ครับนี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นหม่อง เก็บนี่ครับหม่องเก็บฝ้ายเก็บฝ้ายนะครับเก็บฝ้ายเอามาเพื่อที่เอามาทอเป็นผ้าครับนี่ครับ หลังจากนั้นแล้ว ส่วนสิเป็นเส้นเป็นผ้าเป็นหยังใดเป็นผืนใดนี่โอ้ครับสมัยก่อนเพิ่นก็ใช้เวลาพอสมควรครับ นี่ครับ หลังจากหันมานี่ก็สิเป็น นี่ครับ อุปกรณ์ การเมื่อ การ ใช้ชีวิต ของชาวพื้นเมืองสมัยก่อนๆนะครับนี่ครับ เพิ่นก็มี บั้งอันนี้นี่เพิ่นก็สิเส้นเป็นบั้งสำหรับใส่น้ำ เข้าเวลาไปหาล่าสัตว์นี่ครับนี่เป็นไม้ไผ่ เราบ้องลงมาเพิ่นก็ตกแต่งอย่างดีครับ เพิ่นเอิ้นว่าจังใดก็ คอยติดตามเบิ่งครับนี่ครับ พวกหม้อพวกไหพวก ของประดับ ต่างๆครับ นี่ครับอันนี้อยู่ในชั้นที่สองของพระมหาธาตุครับ พระมหาธาตุ อยู่ในชั้นที่สอง เอามาให้พี่ให้น้องเราได้ชมเบิ่ง โอ้เฉพาะ ชั้นนี้นี่ครับ เป็นการดำเนินชีวิตเป็นวิถีชีวิตของชาวชนบท นี่ครับการ ทำมาหากินการนี่ครับอันนี้มีไถ มีกองเข่า นะครับ มี บ้านผมเอิ้นโบมนี่ครับนี่กองเข่านี่เอิ้นทรายเข่าเป็นโบมครับนี่ครับ เอาไว้พี่น้องได้ชม โอ้เพิ่นเก็บไว้อย่างดีเลยครับ เก็บไว้ให้พี่น้องได้ชมครับ ถือว่าเป็นการอนุรักษ์เอกลักษณ์ ของชาวบ้าน เอกลักษณ์ของชาว บ้านนี่ครับ อันนี้เป็นตู้เก็บคัมภีร์ครับ ตู้เก็บคัมภีร์ใบลาน นี่ครับ มันเขียนไว้ว่าตู้เก็บคัมภีร์ใบลาน นี่ครับอันนี้ก็ที่เป็นใบลาน คนใดมาศึกษาก็สมัยก่อนนี่บ่ได้เปิดโรงเรียนสอนกับมีเป็นใบลานจังซี่แหละครับเพิ่นเขียนให้ อนุชนรุ่นหลัง ได้ศึกษาต่อไปนี่ครับ เพิ่นก็เก็บไว้ให้เลย เป็นใบลาน นี่ครับ สุดยอดมากครับน่าตื่น น่ามาดูชมครับอันนี้เอามาให้พี่ให้น้องเขาได้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ ใบลานเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละครับนี่ครับนี่ใบลานนี่ตู้เก็บใบลานเพิ่น ใบลาน เพิ่นก็สิเขียนใส่ใบลานไว้ ผู้เพิ่นสิมีความรู้เพิ่นก็เขียนใบลานไว้ ให้ผู้ใดได้ให้อนุชนรุ่นหลังได้มาเล่าเรียนครับนี่ครับ เป็นปาติโมกข์ เจ็ดผูกที่เท่านั้นเท่านี้นี่ครับเพิ่นก็สิเรียงลำดับไว้ให้เบิ่งนะครับเด้อนี่ เป็นปาติโมกข์เป็น นี่ครับ อันนี้อยู่ในชั้นที่สองครับ ชั้นที่สอง ของใส่ของซอยอันนี้ก็จะเป็นตะเนี่ยครับ เป็นกระดองเต่าโบราณ เพิ่นก็เก็บไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน ครับ สุดยอดมากครับมันเก็บไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาได้มาเบิ่งครับนี่ครับเป็น ไส้ใหญ่หรือ อุปกรณ์การหาปลาครับ นี่ครับอุปกรณ์การหาปลา หาปลาของคนสมัยก่อนนะครับมันก็สิเฮ็ดใหญ่ๆนี่ครับคนสมัยก่อน นี่ครับอุปกรณ์อันนี้พวกนี้คนก็เอิ้นบ้านก็เอิ้นว่าลอบว่าหยังซี่นะครับลอบ นี่ครับ อันนี้อุปกรณ์การเล่นดนตรีครับนี่ อุปกรณ์การเล่นดนตรีก็จะมีซุ่ง หรือบ้านเราว่าพิณนั่นแหละครับเหมือนกับแค้น พิณแค้นฉาบ พิณแค้นฉาบ นี่ครับชิงฉาบตามที่ได้เบิ่งนี่ครับ เอาหูปเอา วัตถุโบราณมาให้พี่ให้น้องเขาได้ชมครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การหาปลาอันนี้อาจสิมืดได้จักหน่อยเด้อครับเด้อท่านผู้ชม เป็นมืดเพราะว่าบ่ได้เปิดแจ้งปานใดครับ หลังจากนี้มาคืออันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การ ทอผ้า ทอผ้าเป็นการทอผ้าไหมของสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็น นี่ครับมันก็จะ เฮ็ดไปเป็นแบบนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนๆนะครับนี่ครับ เพิ่นก็เอิ้นฮูกหม เพิ่นเอิ้นว่าจังไดก็ ศึกษากันไปนำกันครับนี่ครับ อันนี้อุปกรณ์ การทอผ้าสมัยเมื่อ 60-70 ปีตั้งแต่สมัยนับย้อนหลังไปพุ่นละครับ นี่ครับก็ยังให้เห็นอยู่ครับนี่ เบิ่งยังไม่เห็นอยู่ ครับนี่เพิ่นก็เอามาให้ เงินโบราณอันนี้เป็นเงินโบราณครับเพิ่นก็เอาไปเก็บไว้แล้วล่ะครับมาให้พี่น้องเขาได้ชมเบิ่ง นะครับ หลังจากนี้มาก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ เพิ่นก็ จำลองเป็นวิถีชีวิตของชาวชนบทสมัยก่อน การความเป็นอยู่จังใดการทำนาจังใดนี่ครับเพิ่นก็ใส่งัวควายการทำนา ของสมัยก่อนนะครับ เพิ่นบ่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยคือซุ นี่ครับเป็นวิถีชีวิต นี่ครับคกมอง การได้เข้ามาแล้วเนี่ยเพิ่นก็นี่ครับ การตำข้าวซั่วสิได้มาให้เป็นข้าวเป็นเม็ดนี่เพิ่นก็ ใส่ครกมองครับตำครับนี่ครับ ผ้าฟืนเป็นวิถีชีวิตของชาวชนบท สมัยก่อนๆครับ หลังจากนั้นมา ก็มีการร้องรำทำเพลงก็มีประเพณีนั่นประเพณีนี่เพิ่นก็มีการฟ้อนรำ นี่ครับเพิ่นจำลองมาให้เบิ่ง นี่ครับ จำลองมาให้เบิ่ง ก็ใส่บาตรนะครับ ทำบุญ หุงข้าว หุงข้าวสมัยก่อนเนี่ยนี่ครับ เป็นหม้อดินนะครับนี่ บ่แม่นหม้อคือซุมื้อนี้นี่ครับหุงข้าว ด้วยหม้อดิน นี่ครับเพิ่นจำลองมาให้เบิ่งอย่างสุดยอดเลย เล่าถึงวิถีชีวิต ถ้ามีเทศกาลก็มีการม่วนนัวหัวม่วนก็มี กลองมีฉาบมีฉิ่ง นี่ครับผู้แสผู้สาวเพิ่นก็แต่งตัวออกมาร่ายรำนะครับ หลังจากนั้นมาแล้วก็ถึงเวลาดำนา หา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ครับ หาปลา เพิ่นเอาจำลองวิถีชีวิตมาให้ เบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นอุปกรณ์จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีครับนี่เครื่องดนตรี สมัยก่อน เครื่องดนตรีสมัยก่อนเอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ อันนี้เพิ่นก็สตาร์ฟไว้ นะครับเป็นสตาร์ฟไว้ว่า นะครับมีงูขาว อันนี้สตาร์ฟงูขาวไว้ครับนี่ครับมีเต่า กระดองเต่านี่ เป็นสตาร์ฟไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้ก่อนเพิ่นสิเล่น เครื่องดนตรีหยังก็แล้วแต่นะครับเพิ่นก็จะมีการไหว้ครูมีการไหว้ครูนะครับนี่ โอ้นี่ครับเพิ่นเขียนไว้อย่างดีครับเครื่องดนตรีอีสานเพิ่นว่า เครื่องดนตรีอีสานนี่ก็มีโหวดครับ มีแคนมีซอ มี หยังล่ะหีบบ่ มีซุ่งนี่ครับนี่ซุ่งพิณซุ่งนี่แหละครับนี่ เอามาให้เบิ่งกัน นี่ครับเบิ่งแล้วก็ได้ หลายๆอย่างครับที่พัฒนาขึ้นมาจากของเล็กๆน้อยๆตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย ทุกมื้อนี้มาเป็นอย่างดีแหละครับ พัฒนาขึ้นมาหลายครับ เมื่อว่าที่เป็นอันนี้ครับ ทางภาษาภาคกลางเพิ่นก็สิ นี่ เบิ่งครับเพิ่นพัฒนาหลายซุมื้อนี้เป็น แต่ก่อนนี่มีแค่สองสายเด้อครับพิณน่ะพิณสองสาย แล้วก็มีซอ อูมีแคนมีโหวด อุปกรณ์สมัยดนตรีอุปกรณ์การเล่นดนตรีของสมัยก่อนนั้น บ่ได้หลายคือซุมื้อนี้นะครับ ซุมื้อนี้ก็เอาวัฒนธรรมของชาว ตะวันตกเข้ามาเสริมแหน่อิหยังแหน่นี่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของดั้งเดิมอีหลีครับนี่ครับ ขนาดพิณนี่ยังสองสายครับนี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้อยู่ในชั้นที่2ก็เอามาให้พี่ให้น้องเขาได้ชมกัน ครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับ ครับ ช่องway toʻ go ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ